แก้มือเบ็ดพันครับผม เรียบร้อยครับผมหายไป 2,000 ละนะครับผม เสมออยู่ครับผม
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
โอ้โหชัด ดาว
Everybody knows I ain't faking now.
สภาพเนาะ
Everybody knows my heart's vacant now.
โอ้โห
Yeah, she hates me now.
ทำไปได้นะ
I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
ครับผมมาดู <laughs> ค้อนมันต้องออกแล้วแหละสวย
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know.
สวยสวยคนดู
Feeling low, about to blow back up.
สวยสวย
I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin.
กรรไกรผมต้อง ออก
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends.
สวยเพื่อนสวย
I don't really understand myself.
สวยมาก สวยมาก สวยมากคนดู
Need help. I don't wanna be left on the shelf.
ถ้าเราชนะรอบนี้นะ
Couldn't even hear me if I yelled.
กระดาษปะ โอ้โห โอ้โหคนดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยอง พาปั่นนะฮะคนดูนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมตบจริงแค่ยิงเยาอีกแล้วนะครับผมก็เกมเป่ายิ้งฉุบนั่นเองนะครับผมของ AMB นะคนดูนะครับผมก็ มาวันนี้มาเล่นอีกรอบนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมกับทุน 10,000 บาทนะฮะก็ไปลุยกัน let's go นะครับผมดูมา เปิดหัวออกคอนก่อนเลยเรียบร้อยครับผมโดนกระดาษ <laughs> เปิดแรกก็ดูไม่ดีแล้วนะคนดูโอ้โหสภาพเถอะนะคนดู เสมอ ได้เล่นอยู่คนดู ค้อนอีกครั้งนะครับผม ฉลาดว่ะเจ้ามือ สวยมาแล้วครับผมคนดูตบไปหนึ่งทีนะฮะเป็นไง ไปครับผมรอบสองนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมก็ฝาก กระทืบไลค์ด้วยนะครับผมรอบที่2นะครับผมกันดู 2,000 เก็บเงินก่อนเลยนะฮะ ชิวๆไปเพื่อนนะครับผม กระดาษต้องออกแล้วนะครับผมรอบนี้อาฮ่าหวานเจี๊ยบ โหดปีโมเยลนะครับผมมาดูสวยๆนะครับผมรอบถัดไปนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าชนะอีกรอบผมจะยังไม่เก็บตังค์นะครับผมจะไปอีกรอบนึงนะครับผมดู มาดูว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับออกกันไกลนะครับผมโอ้ยโหดปีโมเยลท่านผู้ชม สวยจัดเลยเด้ มารอบนี้จะได้ยังไงนะครับผมรอบถัดไปได้ 4,000 เนาะ ค้อนผมต้องออกแล้ว ขอค้อน โอเค เสมอนะ กรรไกรออกก่อนเลยครับผม เสมอครับผมท่านผู้ชม แหม่ กรรไกร สวยเพื่อนมาดิ โอ้โหเป็นไงตบให้คว่ำเลยรุ่นนี้โอ้โห ท่านผู้ชม เอาดี 6,000 เลย โคตรสวยคูณ8นะ โอ้โหเปิดแรก ไม่เป็นไรนะครับผมกำไรยังเหลือๆนะครับผมกระดาษต่อนะฮะ เสมอ ชิวบอกเลยว่าชิวจัด สวย รอบนี้ได้อยู่ครับผม รอบนี้จะเอากันไกลนะคนดู เป็นเกมที่เล่นง่ายมากแค่เราเดาเอา <laughs> ว่าจะออกอะไร <laughs> สภาพรอบนี้โดนว่ะท่านผู้ชม แหม แก้มือเบ็ดพันครับผม <laughs> เรียบร้อยครับผมหายไป 2,000 ละนะครับผม เสมออยู่ครับผม โอ้โหชัดดาว สภาพเนาะโอ้โหทำไปได้นี่ครับผมมาดู <laughs> ค้อนมันต้องออกแล้วแหละสวย สวยสวยคนดูสวยสวย กันไกลผมต้องออก สวยเพื่อนสวย สวยมากสวยมากสวยมากคนดู ถ้าเราชนะรอบนี้นะ กระดาษปะ โอ้โห โอ้โหคนดู จบแล้วนะครับผมคนดูโอ้โหอะไรครับเนี่ยหายไปกับตาโอ้โหลุงนี้ผมเก็บเงินดีกว่า โอ้โหสภาพนะครับผมมันเดอ มารอบนี้รอบแก้ตัว ขออนุญาตเลย ไม่ไหวนะอย่างนี้ <laughs> ไม่ไหวนะครับผมมาดู โอ้โหเสมอ กันไกลอีกเหมือนเดิม สวย มาเถอะวะ ขอรอบนี้ขอให้ชนะชนะ ต้องชนะรอบนี้ต้องชนะ โอ้โหทุกรอบเลยคนดูโอ้โห สภาพนะครับคนดูโอ้โห เหลือ 2,000 ละ เยิบเยิบเลยคนดู แต่ว่ายังไม่ขาดทุนนะตอนนี้เหลือกำไรอยู่ 1,500 <laughs> ผมเอากระดาษรอบไหนไม่เคยชนะเลยอะมารอบนี้ได้อยู่ดู ไปต่อครับผม ค้อนผมต้องออกแล้วแหละรอบนี้ผมว่าค้อนมาแน่นอน มาไหนล่ะ โอ้โห สวย ค้อนผมต้องออกของรอบเนี้ย โอ้โหเสมอ ค้อนดีครับผม <gasps> หัวใจแทบวาย สภาพนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหผมไม่ไหวแล้วนะ สวย แรกสวยครับผม มากำไรผมต้องมาแล้ว ค้อนมา กรรไกรมา รอบนี้มันออกกระดาษแน่นอน นั่นไงเป็นการคาดเดาที่สุดยอดนะครับผมดูมาเถอะวะนะครับผม รอบนี้ค้อนผมต้องออก กระดาษดิ <gasps> โอ้โหเมื่อกี้พูดถูกแล้วนะคนดูค้อนอะแต่กูไปกระดาษคืออะไรครับเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหบัตเตอร์ฟ้า โอ้โหดปีโบเยลกันไปนะครับผมบึ้มบัมซัมเบ้กันไป สูงสุด 2,000 2,000 มาเลย ไหวชิวอยู่ล้านเนี้ย งานนี้ไหวชิวอยู่ล้านคนดู วัดสุดนะฮะไม่แนะนำทำตามนะคนดูเนี่ยครับผมคนดู มารอบนี้ขอวัดสุดนะ วัดเลือดวัดหนองกันไปเลย โอ้โห กรรไกรมันออกกระดาษแน่นอน โอ้ my god ล้มเหลวครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม เกินต้านไปแล้วเนี่ยฮะ สภาพเถอะนะ <laughs> โอ้ โดนยับยับเลยนะครับผมมาดูโอ้โห เหลือ 2,500 2,500 สุดท้าย สวย ใจต้องนิ่งไว้ก่อน ใจต้องนิ่งไว้ก่อนนะอันเนี้ย คนดูค้อนมันต้องออก กรรไกรมาแน่นอน สวย เป็นการคาดเดาที่ถูกต้อง เก็บเงิน เฮ้ย ไม่ วัดใจไปเลย ถ้าชนะก็คือได้นะครับผมท่านผู้ชม กระดาษผมออกแน่ <gasps> โอ้ สภาพครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็ โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็โดนไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะ ก็เก็บทุนไว้ ปั้นต่อแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ดูสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.
And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.